ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอเพื่อนๆ ไปดูกันเลยครับสำหรับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับ แต่ก็ขายดีครับมีออเดอร์ทุกวัน เมนูนั้นก็คือกะเพราหมูสับคลุกหน่อไม้ไข่ดาวครับสำหรับจานนี้ครับลูกค้าสั่งพิเศษครับจัดไปเลยครับ อันดับแรกครับเราไปทำไข่ดาวกันก่อนเลยครับ ส่วนวัตถุดิบของเรามี 3 อย่างครับ 1ข้าวสวยประมาณ 200 กรัมครับ 2 หมูสับประมาณ 70 กรัมครับ และ 3 หน่อไม้ดองประมาณ 50 กรัมครับ ในระหว่างที่รอไข่ดาว ให้เพื่อนๆเตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อมได้เลยครับ
พรุ่งนี้หวยออก ถามมันอะไร อ๋อเขาก็รับจ้าเราก็นึกว่าอีเฟิร์มอีใครอีคอยอะไรขอสายแม่ติ๋มหน่อยจ้าจ้า แม่กำลังผัดข้าวเอ๊ะ คุยเลยเอ๊ะ ยังไปไม่ได้นะ
หลังจากที่เราทอดไข่ดาวเสร็จแล้วเราก็ไปเริ่มผัดกันได้เลยครับ ใส่หมูสับของเราลงไปได้เลยครับ ประมาณ 70 กรัมครับ หน่อไม้ดองครับประมาณ 50 กรัมครับใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้เวลาประมาณ 1 นาที ส่วนเครื่องปรุงมีดังนี้ครับ เราใส่เข้าไปบนข้าวได้เลยนะครับ 1. พริกขี้หนูตำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 2. น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา 3. รสดี 1 ช้อนชา 4. ผงนัว 1 ช้อนชา และ 5. ใบกระเพราประมาณ 1 กำมือครับ ส่วนซีอิ๊วดำเราค่อยมาใส่ตอนผัดครับ จะได้รู้สีสันของข้าวเราด้วย เมื่อเพื่อนๆผัดหมูสุกแล้วใส่ข้าวที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยครับ ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีครับ ขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆใส่ซีอิ๊วดำลงไปได้เลยนะครับ จะได้รู้ว่าจะใส่มากใส่น้อยขนาดไหนจะเอาสีเข้มหรือไม่เข้มขนาดไหนแล้วแต่เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครับ เรียบร้อยครับกระเพราหมูสับคลุกหน่อไม้ไข่ดาวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณลูกค้าผมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ อย่างนี้ทำได้ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เขาก็ถ่ายน้ำออกแล้วก็เอาน้ำใหม่นี่แต่เราก็ต้องยกออกแต่อีอ้อยมันความเข้าใจของมันว่า สงสาร